วิธีการลงทะเบียน Thailand Pass เวอร์ชั่นใหม่ สามารถเช็คสถานะความคืบหน้าได้แล้ว อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต่างจากเวอร์ชันแรกๆ เพราะว่าสามารถเช็คสถานะได้นะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าจอเด้งขึ้นมาว่าเราจะได้รหัส 6 หลัก ซึ่งเอารหัส 6 หลักเนี่ยเอาไปเช็คได้ที่ตรงด้านล่างนี้เลย นี่คือเว็บไซต์ของ Thailand Pass tp.consular.go.th ซึ่งข้างล่างนี้อันนี้คือที่เข้าลงทะเบียน แต่ว่าเช็คสถานะนี่ ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ก็แยกเลยคนไทยพาสปอร์ตไทยก็อันนี้ แล้วก็ชาวต่างชาติหรือพาสปอร์ตต่างชาติก็อันนี้ สมมุติเอาคลิกอันนี้ปุ๊บ โอเค ก็คือตรงนี้เขาก็จะให้ใส่ access code ซึ่งพอเราลงทะเบียนด้วยเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งของเดิมไม่มีนะ ไอ้โค้ดพวกนี้ไม่มีนะ ก็ต้องเฉพาะคนลงทะเบียนกับเวอร์ชั่นใหม่ถึงจะได้ ฉะนั้นคนที่ลงทะเบียนแบบเวอร์ชั่นเก่าไปก็คงต้องตามกับสถานทูตเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่มีโค้ดไง ถ้าเรามีโค้ดเราก็ใส่ตรงนี้ หมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็อีเมล แล้วก็เนี่ยกดปุ่มเช็คโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็นี่ตัวอย่างนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มี ตอนนี้ก็จะได้ตัวโค้ด 6 หลักนี้มา แล้วก็การลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีสิ่งที่แตกต่างจากเวอร์ชั่นก่อนอยู่หลายส่วนอยู่เหมือนกัน ก็เลยต้องมารีวิวให้กันให้ดูนะครับ ก็อันนี้ตามตัวอย่างนี้ออฟจะเลือกเป็นลงทะเบียนของคนไทยแล้วกัน ซึ่งจริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ต่างกันแค่เรื่องของภาษาเท่านั้นเอง แล้วก็คนไทยไม่ต้องซื้อประกันแค่นั้น นอกนั้นก็เหมือนกันหมด อันดับแรกก็เลือกรูปแบบการเข้าประเทศไทย เริ่มต้นก็คือ Test and Go ก็กลุ่มที่ได้กักตัว 1 คืน มาจาก 63 ประเทศ ก็คือกดตรงนี้จะเป็นรายชื่อประเทศนะครับ อันนี้คงไม่พูดเงื่อนไขเนาะ เป็นการรีวิววิธีการเฉยๆ ก็คือถ้าเราอยู่กลุ่มนี้มาจาก 63 ประเทศนี้ก็เลือกอันนี้ไปเลยกดปุ่มตรงนี้ แล้วนอกนั้นก็คือกลุ่ม Sandbox ก็คือไม่ได้อยู่ใน 63 ประเทศ แล้วก็สุดท้ายคือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน โอเค ก็คือเราเลือกแบบ Test and Go เลือกไปปุ๊บ ตรงนี้ก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลยหน้าถัดมาก็ติ๊กตรงนี้ยอมรับข้อตกลงแล้วก็กดยืนยัน แล้วก็วัตถุประสงค์ในการเดินทางเข้าประเทศไทย คนไทยกลับบ้านก็ต้องกลับภูมิลำเนาอยู่แล้ว ถ้าชาวต่างชาติก็คือเป็นแบบท่องเที่ยวหรืออื่นๆก็แล้วแต่ แล้วก็ประเทศต้นทาง ก็เลือกประเทศที่เราขึ้นเครื่องบินออกมานะครับ ตามตั๋วเครื่องบิน แล้วก็สนามบินแห่งแรกที่คิดว่าจะถึงประเทศไทย คือไม่นับการต่อเครื่องในประเทศนะอย่างอันนี้ก็เลือกเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็หมายเลขเที่ยวบินก็ตามในตั๋วเครื่องบินเหมือนกัน เที่ยวบินสุดท้ายที่บินเข้าประเทศไทย แล้วก็วันเดินทางถึงไทย แล้วก็จิ้มไปตรงช่องว่าง แล้วก็เลือกไป คือถึงประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่เดินทางออกจากประเทศตัวเองนะ ถึงประเทศไทย แล้วก็กดลงทะเบียน แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวตามพาสปอร์ตนะครับ ที่ต่างจากเดิมคืออันนี้จะไม่สามารถ copy paste ได้ บางคนอาจจะลอกข้อมูลไว้เพื่อเผื่อลงซ้ำอะไรเงี้ย อันนี้จะไม่ให้ copy paste ก็คือไม่ให้ copy ข้อมูลมาลงแล้ว ฉะนั้นต้องพิมพ์สดอย่างเดียวนะตรงนี้ใส่ข้อมูลให้ตรงกับพาสปอร์ตนะครับ ชื่อนามสกุลวันเกิด หมายเลขบัตรประชาชน กรณีเป็นคนไทยเขาก็จะให้ใส่ แล้วก็อีเมลก็คือแล้วก็ต้องยืนยันอีเมลอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่อาชีพ ทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ หมายเลขพาสปอร์ตตรงนี้เลือกหนังสือเดินทางธรรมดา แล้วก็ต้องอัปโหลดรูปพาสปอร์ต ซึ่งตรงนี้ก็เขาบอกว่าจะต้องเป็นรูปภาพที่มีความชัดเจนไม่เบลอ ไม่มีตัวอักษรและเงาทับหนังสือเดินทาง ก็คือต้องถ่ายมาให้ชัดนิดนึง แล้วก็พิเศษเฉพาะกรณีเด็กอายุน้อยกว่า 12 ปีนะครับ ก็สามารถเพิ่มข้อมูลของเด็กไปได้ แต่เด็กอายุ 12 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ต้องไปลงทะเบียนแยกต่างหาก พอเรากดเพิ่มข้อมูลปุ๊บ ก็เหมือนกันเดะใส่ข้อมูลเหมือนกันเดะเลย แล้วก็ข้อมูลการฉีดวัคซีนด้วยที่จะมีในหน้าถัดไป แต่ทีนี้มันมีตรงเนี้ยไม่รู้เขาจะแก้เมื่อไหร่ Medical Insurance for Children เนี่ย ซึ่งอัพได้ถามสถานทูตแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นพาสปอร์ตไทย คนไทยไม่ต้องซื้อ แต่ดันมีให้อัปโหลดทำไมไม่รู้เราเลือกเป็นการลงทะเบียนของคนไทยแล้วนะ ฉะนั้นก็ใส่รูปพาสปอร์ตไปละกัน เพราะว่ายังไงคนไทยพาสปอร์ตไทยก็ไม่ต้องซื้อประกันอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็กดปุ่มต่อไป แล้วก็ถัดมาคือข้อมูลการฉีดวัคซีน ประโยคนี้ยังไม่ยอมตัดออกอีกนะ ชั้นนี้ยังไม่มีผลต่อมาตรการกักตัว อันนี้เป็นประโยคที่น่าจะลอกมาจาก COE ของเดิม ถ้าเกิดเราเคยเป็นผู้ติดเชื้อโควิดและรักษาหายแล้วภายใน 1 ปี ตรงนี้ก็จะให้กรอกว่าวันที่เริ่มรักษา ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก็แล้วก็ต้องแนบใบรับรองแพทย์ด้วย เดี๋ยวนี้เขาอัปโหลดเป็น PDF ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นรูปภาพแล้ว ไม่ต้องไป crop แล้ว ก็คือเป็น PDF ได้เลย แล้วก็คนที่เคยติดโควิดแล้วหายมีใบรับรองแพทย์ก็ยังต้องฉีดวัคซีนสักเข็มหนึ่งด้วย ก็แนบเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนด้วย แล้วตรงนี้เราก็สามารถเลือกชนิดวัคซีนที่เราฉีดได้ ก็เลือกให้ตรงกับใบรับรองฉีดวัคซีนของเรา แล้วก็วันที่ฉีดนะครับ เข็มที่ 1 แล้วก็แนบเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน แล้วก็เฉพาะ QR code อันนี้ไม่ได้บังคับ ก็คือถ้าต้องการเพิ่ม QR code เพื่อรับผลการพิจารณาที่เร็วขึ้น เราก็ crop เฉพาะนี่เขามีตัวอย่าง นี่ crop เฉพาะ QR code แบบนี้ นะ ไม่ให้มีอะไรติดมาโดยรอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ห้ามมัวให้ชัดๆหน่อยนึง เพื่อให้ได้ผลการพิจารณาเร็วขึ้น ก็คือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตามตัวอย่างนี้เอาให้เข็มแรกเป็นคอมินาตี้คือไฟเซอร์นะ แล้วเข็ม2เป็นซีโนแวคแล้วกัน <laughs> แปลกไหม โอเค แล้วก็เข็มที่2ก็ต้องแนบใบรับรองฉีดวัคซีนอีก ถ้าเกิดใครมีใบเดียวก็ใส่เหมือนกันทั้งคู่ไปเลย ถ้ามี QR ของเข็ม2ก็ใส่ไป ถ้าใครมี QR อันเดียวก็ใส่ขอบเฉพาะ QR ใส่ทั้ง2ช่องอันเหมือนกันนั่นแหละ คือมีอันเดียวก็ใส่อันเดียวทั้งคู่เลย แล้วก็ใครมี3เข็มก็เพิ่มข้อมูลกันไป แล้วก็ตรงนี้คือติ๊กยอมรับให้ Thailand Pass เก็บข้อมูลการฉีดวัคซีนเป็นระยะเวลา1ปี อันนี้จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็แล้วแต่ ก็กดต่อไปปุ๊บ แล้วก็อันนี้คือจะต้องอัปโหลดใบจองโรงแรม ถ้าอยู่โรงแรมชาพลัสก็อันนี้ ถ้าเป็น AQ Alternative Quarantine ก็อันนี้ แล้วก็เราจะต้องใส่หมายเลขการจอง Booking ID ก็คือให้ดูในใบจองโรงแรมนะครับ คือใบจองโรงแรมเนี่ยเราจะได้มาจากโรงแรมเองเท่านั้น ถ้าเกิดใครไปจองผ่านเว็บจองอย่าง Agoda หรือ Booking เนี่ย ต้องส่งใบของเว็บจองนั้นน่ะไปให้โรงแรมด้วยให้เขาออก Hotel Confirmation ก็คือถ้า Hotel Confirmation เนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้ คือไม่ได้เหมือนแบบนี้เป๊ะมันแล้วแต่โรงแรมแต่จะคล้ายๆเพราะมันจะต้องมีโลโก้ไอหน่วยงานพวกนี้อยู่ด้วย ฉะนั้นจะไม่ใช่ใบจองจากเว็บจองแน่นอน หรือถ้าใครติดต่อโรงแรมแล้วโอนเงินให้โรงแรมโดยตรงก็จะได้ใบหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้มาอยู่แล้ว เราจะต้องใส่หมายเลขการจองที่จะอยู่บนใบเราเรียกจริงๆเรียกว่าใบยืนยันการจองมากกว่านะ แล้วก็ชื่อโรงแรมแล้วก็ที่อยู่วันเช็คอินเช็คเอาท์ก็คือแค่คืนเดียวใช่ไหมล่ะเช็คอินก็เช็คเอาท์วันถัดมาเลยแล้วก็ตรงนี้จะต้องแนบเอกสารการจองที่พักซึ่งตรงนี้สามารถอัปโหลดเป็นไฟล์ PDF ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นรูปอย่างเดียวละเป็น PDF ได้แล้วแล้วก็ที่อยู่ในต่างประเทศเบอร์ต่างประเทศ ซึ่งต้องมี country code ด้วย แล้วก็ชื่อบุคคลติดต่อฉุกเฉินแล้วก็เบอร์ก็เป็นเบอร์ในประเทศไทยนี่แหละก็ country code ของไทยก็บวก66นะ แล้วก็กดต่อไปเลย แล้วก็หน้าสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรเลยถ้าเป็นของคนไทยก็ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติก็คือต้องใส่หมายเลขกรมธรรม์ของประกันแล้วก็อัปโหลดตัวประกันด้วย ซึ่งอัปโหลดเป็น PDF ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือสุดท้ายแล้วนะครับเราก็กดปุ่มบันทึกข้อมูลไปเลยก็จะได้ รหัส6หลักเด้งมา นี่ก็คือหน้านี้เลยก็คือให้เราลอกรหัสนี้หรือแคปรูปนี้เก็บไว้เลยก็คือเราจะใช้ไอ้6ตัวนี้แหละในการที่จะไปเช็คสถานะตามที่อ๊อฟบอกตอนแรกนะครับ ก็คือพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีอีเมลจะส่งไปหาเราตามอีเมลที่เราได้กรอกเอาไว้ซึ่งก็จะบอกว่าก็จะใช้เวลาอนุมัติภายใน7วันทำการแล้วก็จะมีรหัส6หลักก็คือเรามีตัวอย่างตอนต้นไปแล้ว แล้วก็ถ้าเราได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ ก็จะได้ QR code หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้มา ก็คือบนหัวเป็นโลโก้อย่างนี้ แล้วก็วันที่เราเดินทางถึงไทย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว QR code ซึ่งก็สามารถปริ้นใส่กระดาษก็ได้นะ ถ้าใครไม่อยากโชว์จากหน้าจอมือถือหรือไม่มีมือถือก็ตาม ปริ้นใส่กระดาษเสร็จแล้วก็เอาไปโชว์ในวันที่ขึ้นเครื่องบินได้ แต่ก็แนะนำว่าเอกสารทั้งหมดก็ควรจะปริ้นไปจะดีกว่า ถ้าสะดวกนะ ถ้าใครหาเครื่องปริ้นไม่ได้ก็คงต้องโชว์จากมือถือนั่นแหละ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สายการบินบางที่เขาอาจจะยังไม่รู้เรื่องหรืออะไรอย่างนี้เขาอาจจะขอดูเป็นกระดาษ ก็ถ้าได้รับอนุมัติก็จะมีอีเมลหน้าตาแบบนี้ส่งมานะครับ การลงทะเบียนของท่านบนระบบ Thailand Pass ได้รับอนุมัติแล้ว แล้วก็จะมีรายละเอียดอยู่ในอีเมล พร้อมทั้ง QR code ให้เราดาวน์โหลด เป็นรูปแบบของ PDF แล้วก็สำหรับหน้านี้นะ ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็ทำไปด้วยก็ได้ ก็คือเราเอามือถือของเราเนี่ยแหละ ลองเอาแอปสแกน QR code ในมือถือ ลองยิง QR Thailand Pass ของตัวเองดู มันก็จะได้หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้มานะครับ เป็นแถบสีเขียว แล้วก็มีคำว่า valid เราอาจจะปริ้นหน้านี้ไปด้วยก็ได้ เผื่อว่าเจ้าหน้าที่เขามือถือไม่ดี ยิง QR ของเราแล้วไม่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะโชว์หน้านี้แทนได้ คือหน้าข้อมูลใน Thailand Pass ของเรานั่นแหละจะขึ้นแบบเนี้ย แล้วนี่คือช่องทางติดต่อของ Thailand Pass นะครับ จริงๆ ตอนนี้เรามีรหัส 6 หลักอยู่แล้ว เราก็สามารถเช็คเองได้ เพียงแต่ว่าถ้ามันใกล้วันแล้ว สถานทูตเขาบอกสัก 2 หรือ 3 วันก่อนจะบินอะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ QR code อีกเนี่ย ก็ติดต่อเขาได้ แต่เบอร์นี้คือเบอร์ของไทยนะ แต่แค่ว่า ตรงนี้เขาบอกนะ กรณีพำนักในต่างประเทศ วงเล็บคนขอ Thailand Pass เข้ามาก็อยู่ในต่างประเทศกันหมดอยู่แล้ว <laughs> สามารถติดต่อสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ในประเทศที่ท่านพำนัก โดย หาหมายเลขโทรศัพท์ตามลิงก์ข้างล่าง <laughs> ก็คือก็แนะนำว่าติดต่อดู Facebook ของสถานทูตในประเทศที่เราอยู่ แล้วก็ติดต่อใน Facebook Messenger หรือว่าติดต่อทางอีเมลไป ว่าเอ้ยใกล้วันเดินทางแล้วยังไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยสถานทูตเขาจะช่วยตามให้ ก็คือตอนนี้ติดต่อสถานทูตเกี่ยวกับจะขอให้เร่งแบบใกล้วันเดินทางแล้วยังไม่ได้อะไรเงี้ยให้สถานทูตช่วยเนี่ยถ้าใกล้วันเดินทางแล้วเขาจะยอมช่วย ส่วนอีเมลอันนี้เฉพาะ support @ อะไรเนี่ยนะก็เฉพาะแจ้งปัญหาขัดข้องในการลงทะเบียนเท่านั้น ครับก็ถ้าเพื่อนๆได้ลองลงทะเบียนในระบบใหม่นี้ดูแล้วนะครับที่ว่ามีรหัส6หลักให้เราเอาไปเช็คแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถแชร์ได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอของเราวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ